นี่ครับ นี่เขาก็ดึงมา อันนั้นก็สิหมุนครับ นี่เป็นเป็นการเฮ็ดเฮ็ดผู้เดียวครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคนครับมื้อนี้ก็โยผมมาได้เกษตรวันหยุดครับ มื้อนี้ สิพามาต่อระบบน้ำหยด ข้าวโพดครับ อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวครับ หลังที่หลังจากที่ปลูกได้ประมาณ ห้าถึงหกมื้อครับ หรือว่าอาทิตย์หนึ่งข้าวโพดก็สิงอกประมาณนี้ครับ ประมาณสามถึงสี่มื้อข้าวโพดสิเริ่มแทงหนอขึ้นมา ประมาณนี้ครับ นี่พวกต้นงามๆแบบนี้สิแทงขึ้นมาประมาณนี้ ตัวนี้สีแท่งขึ้นก่อนครับ เพราะว่าคันถ้าปลูกแล้วเขาลากเลย เขาปลูกแล้วเขาถมเนาะเขาหูว่าข้าวโพดจะเกิดอยู่ช่วงไหนเพราะว่าตอนเคลียร์ถมนี่หลองมันกว้างครับ ก็เลยถ่าให้เกิดก่อนค่อยมาลากครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันว่าดินแห้ง ดินแห้งเฮาควรปลูกแล้วเฮาลากเลยครับ แล้วจะค่อยมาจับทีหลัง แต่คันดินยังซุ่ม เฮาถ่าให้ข้าวโพดเกิดก่อนครับ ค่อยมาลากสายน้ำหยด อันนี้สิเป็น ตัวเก่าที่เจาะหูไว้แล้วครับ ตัวนี้สีสีลืมมาจาก อ้อยครับ เพราะว่าผมปลูกอ้อยน้ำหยด เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวสิพาไปลากสายน้ำหยด อ้อยครับ แต่ตอนปลูกผมบ่ได้ถ่าย ผมก็ใส่เครื่องปลูกคือเขาปลูกทั่วไปแล้วครับ ตอนนี้ เอาข้าวโพดกันครับ เพราะว่าอ้อยปลูกมันโดดมันยากเกิด อันนี้ก็ต้องตัดต่อ หลายเติมครับ เพราะว่า เป็นเป็นตัวเก่าเขาบ่ได้ใส่แป๊บเจาะใหม่ เพราะว่าเป็นหยังคือใส่บ่อ้อยไว้แซนเก่าพออ้อยปลูกใหม่ระยะห่างกว่าเก่าครับ พอใส่บ่ได้แล้วเราต้องเอาใหม่ก็เลยเอาตัวนี้ที่เจาะหูไว้แล้วเรามาตัดต่อ ใส่ข้าวโพดบ่ให้เสีย เสียแป๊บหรือเสียท่อถิ่ม เพราะว่าตัววาล์วตัวนี้ก็ยังดียังใส่ได้อยู่ ที่เราเฮ็ดน้ำหยดก็คือ ประหยัดน้ำครับ แล้วก็ ดูแลง่ายเพราะว่าพื้นที่ บ่ได้เสมอบางทีมันเนินจักหน่อยหลุมจักหน่อยคันเราเปิดน้ำไหลไปในร่องนี่ หม้องที่มันต่ำนี่สิท่วมครับ แล้วก็หม้องเนินมันสิไหลไปบ่ได้เพราะที่เรามันบ่ได้เสมอ เรียบ เลยต้องใส่น้ำหยด ประหยัดน้ำแล้วก็ดูแลง่าย บ่ต้องมาเฝ้าเวลาเราลากเสร็จแล้วปุ๊บเราเปิดน้ำเราก็แค่ จับเวลา ว่าสิใส่ จักนาทีจักชั่วโมงมันสิสิเปียกสิซุ่ม ตัวนี้ผมสิเปิด ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ซุ่มทั่วแล้ว ตัวนี้ผมเป็นน้ำหยดแบบกิบครับแบบคลิป ยี่สิบเซนครับระยะห่างน้ำหยดยี่สิบเซน ตัวนี้สิดูแลง่ายกว่าแบบน้ำครับแบบน้ำถ้าเรามาเปิดใส่ปุ๊บพอแต่เก่าผมปลูกแบบเปิดน้ำใส่เปิดใส่ปุ๊บ นี่ครับ แถวนี้นี่คือมันมันพังไหลไปหากันหมดเลยครับมองได้ตามนี่คือถ่วมน้ำโจข้าวโพดเหลืองบ่งามครับอันนี้น้ำหยด ก็ช่วงที่มันเป็นเนื้อนี่มันก็ ซุ่ม พอมันหยดใส่ถ้ามันเปียกหลายมันก็สิไหลลงมาหาหมองต่ำแต่มันก็ซุ่มก็คือสิได้ผลผลิตเสมอ อันนี้ผมจะปลูกเป็นรองคู่ครับ นี่ รองคู่ อันนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ระยะของคู่นี่ที่ไปจักหน่อยครับ ระยะของคู่นี่ที่ไปจักหน่อย ก็เลยการลากสายน้ำหยดไกลปุ๊บเวลาตกข้าวโพดใหญ่ สิมีความเสี่ยงของหากข้าวโพดพอข้าวโพดเกิดใหญ่ปุ๊บ เขาสิแท่งสิออกหากข้างบนกับหากข้างบนออกมา หากินครับ สิบ่คือพืชทั่วไปสิออกแต่หากข้างล่างอย่างเดียวข้าวโพดเวลาเขาใหญ่ปุ๊บเขาใกล้สิถอกนี่เขาสิออกหากข้างบนลงมาครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกให้เบิ่งเทื่อนึงตอนเขาใหญ่ใกล้สิถอกครับ เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวเรามาลากสายน้ำหยดกันเลยครับ อันนี้ผมก็ลากไปแถวหนึ่งนะครับนี่ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ การลากสายน้ำหยดครับอันนี้คือการเฮ็ดเฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียวเขาเอา สายน้ำหยดมันจะเป็นม้วนเนาะเอามาใส่ตัวนี้แต่ตัวนี้ ไม่ค่อยดีปานใดครับเพราะว่าตัวนี้ไอ้เล็กนี่จะเป็น อันสายแบบ เป็นขาตั้ง พัดลมเก่าเลยเอามาใส่เลยบ่ได้เฮ็ดขึ้นใหม่ ก็เลยสิแคบๆจักหน่อยครับสายน้ำหยดก็จะเป็นม้วนแบบนี้ครับเข้ากับมาใส่ ตัวนี้สิแคบจักหน่อยครับเพราะว่า เป็น แต่เก่าตัวนี้ผมเฮ็ดใส่สายน้ำพุงครับ ผมลืมบอกไปผมลืม อันนี้เฮ็ดเป็นสายน้ำพุงม้วนเขาสิแคบสิหน่อยครับก็เลยแคบเพราะมันเป็นขาเก่าน้ำแหละมันแคบ เนี่ยใหม่สุดใส่ เขาก็แกะนี่ออกเขาก็ดึงไปเลยครับตัวนี้ก็สิหมุนตามแต่ผมมีอุปกรณ์ ลากสายอันนึงแต่ตัวนั้น เอาไว้ ลาก ในไฮอ้อยครับเพราะว่าอ้อยเกิดแล้วเขาจะค่อยลากสายน้ำหยด เลยตัวนี้มันบอบติดครับก็เลยถือลากได้เลยครับ นี่ครับ นี่เขาก็ดึงมา อันนั้นก็สิหมุนครับ นี่เป็นเป็นการเฮ็ดเฮ็ดผู้เดียวครับ ครับผมหลังจากที่เราลากไปสุดแล้ว มองไป เราสิเอาเลยไปหน่อยนึงครับเลยไปประมาณคืบกว่าๆตัวนี้เราก็ดึง เราก็วัดครับนี่ช่วงนี้แป๊บเราวัดเราก็ตัด ใส่ครับ สายน้ำหยดครับ ตัวนี้เราเราสิวัดวัดให้มันตรงครับให้มันอยู่ตรงกลาง ให้มันอยู่ตรงกลาง มันก็จะได้ยศได้สองข้างครับ มันมีไอตัวที่ผม บ่ได้ตัดต่อก็คือแบบ เอามาวัดแล้วก็ยกลองนี่ ช่วงช่วงบางบางอันมันบ่ซ้ำกัน คันมันบ่ซ้ำกันปุ๊บสายมันสิอยู่จังซี่ มันสิซุ่มข้างหนึงครับเพราะว่าน้ำหยด การซุ่มของกว้างของอันนี้สีบ่ค่อยไกลครับการสิให้ไกลก็คือเขาเปิดไว้โดนปุ๊บมองที่มันต่ำมันก็สิ น้ำ น้ำน้ำหงน้ำแซ่เฮ็ดให้ ข้าวโพดเหลืองครับ ดินดินก็สิแจบสิแน่น ครับพอใส่แล้ว ครับพอเราได้ปลายเขาว่างไว้เรียบร้อยแล้ว เขาก็ตอนแล้วเขาก็ตัดครับ คลิปสิอยู่ช่วงนี้เขาก็ตัดระหว่างกลางครับ คันเราใส่ ยี่สิบเส้น มันก็สิซุ่มเร็วขึ้นครับ ถ้าใส่สามสิบเส้นเขาก็สิเปิดโดนกว่าเก่าหรือว่าใส่สิบเส้นก็ได้ครับคันสิบเส้นนี่คือสิซุ่มซุ่มก็สิซุ่มเร็วกว่าเก่าครับ แต่ ระยะการลากได้ไกลนี่ สิบเส้นก็สิ ได้ไกลกว่าเพราะว่า กว่าน้ำสิเดินทางไปสุดปลายสายนี่ ทางนี้มันก็ เปียกแห้งแล้วครับ ตัวนี้ก็บ่ไกลแห้งปานใดก็ใช้เวลาหยด ล้างกันประมาณ บ่เกินหาหยดครับก็สุดปลายแล้ว น้ำแห้งจักหน่อย ตัวนี้เป็นสายสิบหกมิลครับ นี่แล้วก็ชุบเข้าไปเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขัน ครับเรียบร้อยครับ อันนี้ก็ตัวต่อไปก็เฮ็ดคือกัน แบบนี้ทุกแถวครับเวลาเราต่อเรียบร้อยเราก็ทำการเปิด ไล่น้ำไล่พวกเศษดินเศษหยังที่ติดอยู่ในท่อออกไปก่อนแล้วก็จะค่อยเปิดวาล์วครับ เปิดวาล์วแล้วเราก็ปิดปลายท่อไว้ เราปล่อยน้ำไล่ออกไปสุดพุ่นครับ ไล่ไล่สุดออกไปเพื่อที่สิให้ฝุ่นที่ค้างอยู่ในวาล์วนี่เพราะเป็นวาล์วเก่าแล้ว ไล่ออกหมดนะครับพอน้ำใสปุ๊บเราก็จะค่อย ปิดสายครับเราปิดปลายสายไว้ปิดปลายสายไว้ ก็ ประมาณนี้ครับผม คลิปการต่อน้ำหยดก็ เอาสำเนียงครับ แต่ผมสิขอต่อให้มันแล้วนะครับ เอาไว้พอใน อี พี หน้าครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเกี่ยวกับข้าวโพดก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งตอนที่เขาใหญ่ ว่าสีงามส่ำใดหรือการใส่ปุ๋ยใส่ช่วงระยะใดครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเนม เกษตรวันหยุดนะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ครับตอนนี้ก็เปิดน้ำ มาแล้วครับ นี่ตอนนี้ก็น้ำใสเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็ไล่เปิดวาล์วตัวนี้ครับ เขาก็เขาเปิดวาล์วสู่ตัวนะครับเขาค่อย เขาค่อยปิดเอ่อ ตรงปลายท่อครับ เพราะว่าคันเราปิดตรงปลายท่อก่อนค่อยเปิดวาล์วเดี๋ยวสิ สิบ่มีหม่องไหลออกครับ ก็เลยเปิดจะสิไปจนจนหมดทุกทุกทุกวาล์วครับทุกสาย